Nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในการขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ การประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะครูชำนาญการ ของนางสาวกฤติกามณีกุล ตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม อำเภอฮอด จังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า ประวัติส่วนตัว นางสาวกฤติกามณีกุล เกิดเมื่อวันที่ ห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จบการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิต สาขาวิชาชีพครู มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์น ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านม่วงชุม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียนบ้านบ่อหลวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนชุมชนบ้านท่าข้าม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต ห้า รวมอายุราชการ แปด ปี หนึ่ง เดือน งานที่ได้รับมอบหมาย มีชั่วโมงสอนที่สอนต่อสัปดาห์ ยี่สิบหก ชั่วโมง มีจำนวนระดับชั้นที่สอน สาม ระดับชั้น ห้า ห้องเรียนดังนี้ วิชาภาษาไทย ท หนึ่งสามหนึ่งศูนย์หนึ่ง จำนวน สาม ห้องเรียน ได้แก่ ชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง สามทับสอง และ สามทับสาม วิชาภาษาไทย ท สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และวิชาภาษาไทย ท สองสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่ง ห้องเรียน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนดังนี้ กิจกรรมโฮมรูม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง กิจกรรมจริยธรรม กิจกรรมแนะแนว และกิจกรรมลูกเสือสำรอง งานพิเศษที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ หนึ่ง ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง สอง หัวหน้าช่วงชั้นที่หนึ่ง สาม รับผิดชอบโครงการคุณธรรมสพฐโครงงานคุณธรรม สี่ รับผิดชอบกิจกรรมวันภาษาไทย วันสุนทรภู่ ห้า รับผิดชอบกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน วงเล็บบัญชีคำพื้นฐาน หก รับผิดชอบกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เอ็น ที และ เจ็ด ปฏิบัติงานอื่นๆตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยฐานะชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง การปฏิบัติตนด้านคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้านางสาวกฤติกามณีกุล ปฏิบัติราชการด้วยความมุ่งมั่น รักษาวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ไม่ละทิ้งงาน ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกา แบบแผนของทางราชการและสังคม มีความตรงต่อเวลา อุทิศเวลาให้กับทางราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งการปฏิบัติหน้าที่ การจัดการเรียนการสอน ให้ความสำคัญต่อผู้เรียนเป็นสำคัญ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ไม่เว้นแม้วันหยุดราชการ เพื่อให้งานของทางราชการสำเร็จลุล่วง ตามวัตถุประสงค์ มีความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ เสริมสร้างความสามัคคีของหมู่คณะ ทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างราบรื่น และประสบผลสำเร็จ มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่ผู้ร่วมงาน องค์กร และชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้านางสาวกฤติกามณีกุล มีความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่น และรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัดคุ้มค่า มีประสิทธิภาพในการทำงานอย่างต่อเนื่อง ยึดมั่นในคุณธรรมจริยธรรม ด้วยความศรัทธาของการประกอบอาชีพข้าราชการที่ดี และปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ด้วยการเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำบุญตักบาตร การส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม โดยการสอดแทรกแนวคิดด้านคุณธรรมจริยธรรมให้แก่ผู้เรียน ยึดมั่นในหลักนิติธรรม ยืนหยัดกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง เคารพการปกครองในระบอบประชาธิปไตย โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การวางตัวเป็นกลางทางการเมือง โดยใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้ง รวมทั้งส่งเสริมกิจกรรมประชาธิปไตยในโรงเรียน มีส่วนร่วมอนุรักษ์ความเป็นไทย โดยการแต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง และปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับผู้เรียนอย่างสม่ำเสมอ เช่น การทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตนเองรับผิดชอบ การปลูกต้นไม้ รดน้ำต้นไม้ การเก็บกวาดขยะ การนำนักเรียนบำเพ็ญประโยชน์ในโรงเรียน เป็นต้น ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตประจำวัน ละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนการสอน งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย รวมถึงการเป็นแบบอย่างในสังคม ในการเป็นวิทยากรถ่ายทอดความรู้ให้กับส่วนรวม ใช้หรือให้ข้อมูลข่าวสารส่วนบุคคล และทางราชการเป็นไปด้วยความถูกต้อง เช่น มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารผ่านทางเว็บไซต์ของโรงเรียน มีระเบียบวินัยในการทำงาน มีความซื่อสัตย์สุจริต ให้ความรักความเอาใจใส่ต่อครอบครัวต่อที่ทำงาน และต่อนักเรียนอย่างมีความสุข ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู ภูมิใจในความเป็นครูและองค์กรวิชาชีพครู สนับสนุนและร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาค้นคว้าริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้ในการพัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การเข้าร่วมอบรม การเข้าร่วมสัมมนา การสร้างสื่อการเรียนการสอน มีบทบาทการเป็นผู้นำทางวิชาการ รักษาชื่อเสียง ปกป้องศักดิ์ศรีแห่งวิชาชีพ และได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เสริมสร้างปลูกจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียน ชุมชน และสังคม ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ เอาใจใส่ ถ่ายทอดความรู้ ส่งเสริมการแสวงหาความรู้ โดยไม่บิดเบือน ปิดบัง หรือหวังสิ่งตอบแทน เอาใจใส่ช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเต็มความสามารถ ศึกษาค้นคว้าสร้างสรรค์นวัตกรรมในการพัฒนางานในหน้าที่อยู่สม่ำเสมอ มีการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการให้แก่สถานศึกษาอื่นๆ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพและแบบแผน มีจิตสาธารณะ จิตอาสา และมุ่งประโยชน์ต่อส่วนรวม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ผู้ขอรับประเมินมีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร พัฒนานำไปใช้ ประเมินและปรับปรุงหลักสูตรที่ถูกต้องตามหลักวิชาการ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้ได้อย่างครบถ้วนตามองค์ประกอบ โดยสอดคล้องกับหลักสูตรของผู้เรียน และบริบทของชุมชน มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ และนำมาพัฒนาให้ถูกต้อง เน้นทักษะและกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องและเหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียน สามารถเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผลและพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ตามหลักวิชาการ และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ มีแฟ้มสะสมผลงานการพัฒนาตนเอง เพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่ตนเองรับผิดชอบ นางสาวกฤติกามณีกุล มีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อให้เกิดความรู้และทักษะเพิ่มขึ้น โดยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการต่างๆ ศึกษาเอกสารทางวิชาการ ศึกษาค้นคว้าสื่อ และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาการ ประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการและวิชาชีพ และนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีการให้บริการทางวิชาการและวิชาชีพ ด้วยการเป็นวิทยากรในการให้ความรู้ความสามารถในการผลิตสื่อการเรียนการสอน ให้ความร่วมมือด้านวิชาการและวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จ ส่งผลให้นางสาวกฤติกามณีกุล ได้รับรางวัลที่เกิดจากตัวผู้เรียน ในการฝึกซ้อมนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการประกวดยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สอง รางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวด ยุวบรรณารักษ์ส่งเสริมการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับภาคเหนือ ครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดสุโขทัย และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง นักเรียนพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ในโครงการสร้างและส่งเสริมความเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินแนะนำด้วยไมตรีอันดี ผู้ขอรับประเมินขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตนและปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะส่งผลที่ดีต่อผู้เรียน ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพ สร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติสืบต่อไป ขอกราบขอบพระคุณ